เด็กหญิงศิวาพัชญ์ เบญจไตรพัฒน์คว้ารางวัลอันทรงเกียรติกินรีทอง มหาชนครั้งที่ 10 ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงศิวาพัชญ์ เบญจไตรพัฒน์ที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ ครบรอบ1ทศวรรษกินรีทอง มหาชน ครั้งที่ 10 ประจำปี 2568 ในสาขาเด็กและเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ซึ่งพิธีมอบรางวัลนี้จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ณ Infinity Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยองค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ได้จัดงานประกาศรางวัลกินรีทอง มหาชนครั้งที่ 10 เพื่อส่งเสริมบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณค่าต่อสังคมไทย และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวพัฒน์เบญจไตรพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ เร็วๆนี้ก็จะได้เห็นละครหงหลงค่ะ น้องแพรไหมเป็นนักแสดงค่ะรับบทเป็นเหมือนเด็กนักเรียนค่ะ ก็น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ติดตามได้ที่ Facebook ค่ะ ชื่อ ศิวาพัฒน์เบญจไตรพัฒน์ภาษาอังกฤษค่ะ